ก็พยายามผันตัวเองนะคะเข้าสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ เก็บเงินได้จากงานที่ทำนะคะก็มาลงทุนนะคะเพื่ออยากเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะจนนะคะเราเองนะคะเอาเงินหลักล้านไปลงทุนเอาเงินหลักหลายๆแสนไปลงทุนค่ะแต่ผลลัพธ์ที่เราได้ก็คือหลักหมื่นต่อเดือน มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเงินที่เราลงทุนไป ทำไมมันเยอะและเราจะเอาเงินก้อนเนี่ยทำไมมันหายากเรารอผลกำไรจากการที่เราทำธุรกิจทำไมมันหายากนะคะวันหนึ่งก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยสุดท้ายเราเลือกผิดอีกแล้วนะคะก็เลยค่ะตัดสินใจนะคะลงทุนอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลักล้านอีกแล้วนะคะลงทุนไปหลายล้านเพื่อจะทำธุรกิจ แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะมีโอกาสค่ะ จากการทำธุรกิจตรงนั้นนะคะขาดทุนจนมีหนี้สิน นะคะอายุยี่สิบห้า ยี่สิบหกมีหนี้สินสี่ล้านแล้วเพื่อนเพื่อนๆวันนี้นะคะเลยบอกว่าวิกฤตจากวันนั้นถึงวันนี้ค่ะทำให้พี่พลิกตัวเองเข้าสู่ธุรกิจเครือข่าย เพราะมองว่าเป็นธุรกิจเดียวค่ะที่ลงทุนน้อยแต่มันสามารถให้ผลลัพธ์กับเราอะค่ะ รายเดือนเนี่ยมันมากกว่าหนึ่งแสน เข้าไปทำตัวแรกนะคะไฟแค่สามเดือนก็เป็นมนุษย์หนึ่งแสนหลังจากนั้นรับรายได้เดือนละสามแสนกว่าสี่แสนกว่ามาตลอดแล้วสามารถพลิกชีวิตนะคะให้ตัวเองหลุดหนี้สินสี่ล้านกว่าบาทได้จากธุรกิจเครือข่าย เพราะฉะนั้นมองค่ะว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็เลยอยู่ในธุรกิจเครือข่ายมาตลอด นะคะวันนี้ที่ทำธุรกิจบริษัท Fahluang solution ก็เช่นเดียวกันนะคะ มันคือโอกาสอีกครั้งของชีวิตเมื่อมองเมื่อเจออาจจะเป็นบริษัทเล็กๆของใครหลายๆคนแต่พี่มองว่าที่นี่มันคือโอกาส สำหรับคนที่ต้องการความสำเร็จจริงๆถ้าวันนี้นะคะเราจะทำธุรกิจเครือข่ายในบริษัทที่ perfect แต่เรานะคะผลลัพธ์ที่เราทำได้อะไร เราได้อะไรวันนี้เราเลือกบริษัท Fahluang solution นะคะเป็นบริษัทของคนไทยที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะมีสินค้าที่ดูแลเป็นนวัตกรรมสมุนไพรนะคะมีกาแฟดูแลสุขภาพ แล้ววันนี้ค่ะแผนการตลาดที่บริษัทนะคะออกแบบมาให้เราทำถ้าเราพิจารณานะคะมันคือการ action แล้วได้เงินมันคือการ active แล้วได้เงินมันคือการส่งต่อความสำเร็จให้กับเพื่อนๆแล้วได้เงิน วันนี้ธุรกิจเครือข่ายมีมากหลายพันบริษัทแต่ถามว่าบริษัทไหนล่ะคะที่จะเสิร์ฟให้เราแบบนี้หลายคนได้พิสูจน์แล้วหลายคนก็ได้รถป้ายแดงหลายคนก็มีรายได้วันนี้ทุกๆวันนี้ก็คือรายได้ทุกวันค่ะหลักร้อยก็คือเงินหลักพันก็คือเงินหลักหลายๆพันก็คือเงินวันนี้บริษัทฟ้าหลวงนะคะสามารถตอบโจทย์ให้กับเราได้จริงๆและที่สำคัญพวกเราในห้องนี้นะคะเราโชคดีที่เรานะคะมีระบบสามสามหนึ่งนะคะเข้ามาเนี่ยระบบสามสามหนึ่งคือวิธีการที่จะให้เรานะคะประสบความสำเร็จในบริษัท Fahluang solution วันนี้ระบบสามสามหนึ่งที่ทุกคน เข้ามาเรียนรู้มันคืออะไรมันคือการตัดสินใจของคนหนึ่งคนใช่ไหมเราตัดสินใจแล้วเราหาใครก็หาคนที่เรารักหยิบยื่นโอกาสให้กับเขาเชิญคนสองคนที่เหมือนเราได้ไหมคนสองคนที่ยังศรัทธาเราคนสองคนที่ยังไปต่อคนสองคนที่อยากหาอะไรเพิ่มคนสองคนที่เขาเองยังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตแต่ต้องการสร้างรายได้เพิ่ม มีอีกมากมายนะคะมีอีกมากมายเพื่อนเรานะคะที่ยังไม่รู้จักระบบสามสามหนึ่งยังไม่รู้จักบริษัทฟ้าหลวงยังมีพื้นที่ว่างให้กับพวกเราอย่าเพิ่งท้อที่เข้ามาทำวันนี้มันแค่เริ่มต้นค่ะเพื่อนๆมันแค่การเริ่มต้นที่เองก็ได้พิสูจน์แล้วว่าการที่เราตัดสินใจทำแล้วชวนเพื่อนสองคนนะคะรีบทำให้เร็วค่ะสามสามหนึ่งคืออะไรเราก็คงฟังจาก วิทยากรกันมาแล้วว่าวันนี้สามสามหนึ่งคือตัวเรานะคะที่ตัดสินใจลงแฟรนไชส์ค่ะ ตัดสินใจลงแล้วชวนเพื่อนสองคนที่เหมือนเราถามว่าวันนี้เราดูแลใครๆต่อเพราะธุรกิจของเราที่เหมือนที่บอกค่ะในเมื่อเราขยายต่อและส่งต่อโอกาสมันก็คือการดูแลกันนะคะไม่มีธุรกิจใดนะคะที่ลงทุนแล้วไม่ดูแลนะคะการที่เราจะทำอะไรสักอย่างมันก็ต้องมีการดูแลธุรกิจก็เช่นกันค่ะเมื่อเราส่งต่อแล้วก็ดูแลกันค่ะเป็นพี่เลี้ยงให้กันให้ทุกคนทำต่อเหมือนเราส่งต่อเป็นผังเจ็ดถูกไหมคะ หนึ่งแตกสองช่วยกันแล้วก็แนะนำคนละสองคนลงไปดูแลให้มันครบสมบูรณ์แบบในเวลาอันรวดเร็วก็จะสามารถทำให้เรามีรายได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันนะคะเครื่องมือที่ทรงพลังก็คือการที่เราทำตามระบบอย่างมีระเบียบค่ะทำยังไงไฟยังไงในเมื่อเราทุกคนต้องการไปยืนอยู่นะคะในจุดที่บริษัทฟ้าหลวงบอกว่า ให้รายได้เราสูงที่สุดก็คือตำแหน่งแพลตินัมเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราอาจจะเริ่มต้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อย แต่เราสามารถพัฒนาตัวเราและองค์กรนะคะไปสู่ที่แพลตินัมกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นการที่เรานะคะเติมเต็มสร้างธุรกิจของเราให้เวลามันนะคะเพราะคำว่าธุรกิจมันต้องสร้างและต้องให้เวลาเพราะธุรกิจในการสร้างของเรามันคือความสำเร็จที่ยั่งยืนค่ะเพื่อนๆมันคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่มันจะตอบโจทย์และมันจะยั่งยืนเป็นต้นไม้ใหญ่มันไม่ใช่ปลูกถั่วงอกบางคนทำสามวันแล้วบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ยังไม่มีคะแนนนะคะพี่ขอบอกเลยคุณต้องให้เวลากับธุรกิจนะคะการทำธุรกิจที่นี่เราต้องสำเร็จระยะยาวจับมือกันให้วิหาวิธีการได้แล้วก็ส่งต่อค่ะระบบสามสามหนึ่งในวันนี้พี่มองว่ามันคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่มาแมทกับบริษัท Fahluang solution และตอบโจทย์ให้กับเราถ้าเป็นแผนการจ่ายแบบอื่นพี่ก็ไม่รู้นะว่ามันจะตอบโจทย์ให้ได้แบบนี้หรือเปล่าแต่วันนี้นะคะเมื่อสามสามหนึ่งแมทกับบริษัท Fahluang solution ทุกคนส่งต่อนะคะจากผังเจ็ดจากผังเจ็ดก็ส่งต่อทำเหมือนกันค่ะทุกคนถือจิ๊กซอว์แค่หนึ่งใบ ทุกคนถือจิ๊กซอว์แค่หนึ่งใบผังเจ็ดทำหน้าที่ของตัวเองเป็นคนที่หนึ่งของผังแล้วก็ยื่นต่อนะคะดูแลกันให้ทุกคนทำผังเจ็ดให้เต็ม ยื่นต่อถือจิ๊กซอว์ยื่นต่อลงไปนะคะชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามทุกคนก็จะเจอค่ะเพราะระบบจะผลิตเงินให้กับทุกท่านในทุกวันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะขอเพียงทุกท่านนะคะดูวิธีการของพี่ๆสตาฟโค้ชทุกคนนะคะที่สามารถที่ส่งต่อที่พยายามบอกที่พยายามให้ทุกคนเข้าใจว่าวิธีการเรามีระบบสามสามหนึ่งก็จะผลิตมนุษย์เงินแสนเงินล้านนะคะขับเคลื่อนต่อไปค่ะรุ่นแล้วรุ่นเล่าเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ทุกคนที่เข้ามาพี่ถือว่าทุกคนนะคะได้โอกาสที่ดีของชีวิตนะคะจับมือกันให้ดีๆคำว่าบรรยากาศเป็นสิ่งสำคัญค่ะบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นห้องประชุมออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการ โอ พี พี ที่ห้องที่บริษัทเองที่สำนักงานหรือนะคะที่จุดคลังสินค้าหรือที่ center ของผู้นำวันนี้นะคะไม่ว่าจะใครจะทำระบบไหนถ้าเราเป็นบริษัทฟ้าหลวง solution เหมือนกันเราต้องสร้างนะคะบรรยากาศ การที่เราอยู่ในบรรยากาศมันจะทำให้นะคะการพัฒนาความเชื่อมั่นมากขึ้น ยกระดับการตัดสินใจเพิ่มขึ้นยกระดับความมั่นใจมากยิ่งขึ้นทำให้ทุกคนมีพลังในการส่งต่อค่ะเพราะฉะนั้นนะคะผลลัพธ์เหมือนที่พี่สวยเองเข้ามานะคะจากนะคะสองเดือนแรกที่พี่เข้ามาพี่เองตัดสินใจลงทางจังหวัดสตูลไปนะคะแล้วก็ส่งต่อนะคะให้กับคลังไปประมาณ สี่ห้า จังหวัดเนี่ยพี่ถามว่านะคะสองเดือนแรกเราก็รับรายได้หลักแสนแล้ว ไอ้นั้นตอนนั้นเรายังไม่เจอระบบสามสามหนึ่งเลยนะคะแต่วันนี้เมื่อมาเจอสามสามหนึ่งมันยิ่งนะคะมันยิ่งทำให้พี่รู้ว่าวันนี้นะคะเราจะก้าวนะคะเราจะสามารถมีรายได้หลัก แสนหรือห้าแสนต่อเดือนเนี่ยไม่ยากเลยวันนี้เมื่อทุกคนเป็นแพลตินัมในองค์กรของทุกคนคืออะไรคะทุกคนก็คงมองเห็นใช่ไหมคะว่าตัวเลขค่ะตัวเลขของเรานะคะจากพันเก้าเมื่อพัฒนาเป็นแพลตินัมกันในองค์กรนะคะองค์กรทุกคนนะคะก็จะมีรายได้นะคะเพียงนะคะยกตัวอย่างถ้าเป็นแพลตินัมนะคะชั้นที่หนึ่งเนี่ยคุณจะมีรายได้ถึง เก้าพันสองร้อย นะคะถ้าเราเป็นแพลตินัมแล้วชวนสองคนเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะมันก็จะส่งต่อให้เรามีรายได้นะคะเป็น สี่พัน กว่าเป็น หกพัน กว่านะคะในชั้นที่สามนะคะเป็น ห้าพัน กว่าเป็นหมื่นอ่าในชั้นที่ห้าก็จะเป็นหมื่นกว่าบาทนะคะชั้นที่หกนะคะ ก็จะเป็น สองหมื่น และนะคะเมื่อชั้นที่เจ็ดเป็นต้นไปค่ะเพื่อนๆวันละ สามหมื่นห้าพัน ไงคะวันละ สามหมื่นห้าพัน ที่ทุกคนเห็นในแผนการตลาดที่บริษัทบอกว่าจ่ายสูงสุดวันละ สามหมื่นห้าพัน ค่ะ มันไม่ใช่ยากมันไม่ได้เป็นเรื่องยากเลยนะคะเจ็ดชั้นขององค์กรนะคะถ้าเราขับเคลื่อนแบบหมื่นเก้าเหมือนกับโค้ชตั๊กพูดเมื่อกี้นะคะมันคือรายได้ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อวันมันคือรายได้หลักล้านต่อเดือนของพวกเราทุกคนเลยนะคะไม่ใช่ว่าเป็นของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะพี่อยากให้ทุกคนมั่นใจนะคะในระบบมั่นใจในบริษัทเรามีสินค้าเป็นของแถมในการทำระบบบริษัทมั่นคงเพราะบริษัทมีสินค้าที่ดีอยู่แล้ววันนี้บริษัทเปิด ประกอบธุรกิจมานะคะย่างปีที่เจ็ดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราทุกคนที่เข้ามาขับเคลื่อนระบบนะคะจงมั่นใจว่าวันนี้เรามาถูกทางค่ะเราไม่ต้องผวาทำธุรกิจแล้วเรามีความสุขเราได้สุขภาพที่ดีเราได้เงินในทุกวันนะคะที่สวยเชื่อมั่นว่านะคะเราทุกคนสามารถสำเร็จได้อย่างแน่นอนขอเพียงนะคะให้พวกเรานะคะทำธุรกิจด้วยความรักนะคะความรักเอาใจใส่ส่งต่อให้ความจริงใจค่ะความจริงใจเท่านั้นนะคะที่จะทำให้ทุกคนนะคะมีความสุขในการทำงานวันนี้ร่วมกันสร้างไม่มีใครนะคะไม่มีใครเป็นเจ้านายใครในธุรกิจเครือข่ายเราทุกคนเป็นเจ้านายตัวเองธุรกิจเครือข่ายไม่ได้แบ่งพันตาเหมือนที่เขาบอกนะคะไม่ได้แบ่งอายุวรรณะไม่ได้แบ่งอาชีพไม่ได้แบ่งว่าคุณเป็นคนเป็นใครคุณจะอายุเท่าไหร่คุณจะเป็นคนรวยหรือคนจนแต่ธุรกิจเครือข่าย จะบอกว่าถ้าวันนี้คุณตัดสินใจสร้างธุรกิจคุณลงมือทำคุณจะได้ผลลัพธ์ค่ะ ผลลัพธ์เท่านั้นค่ะที่จะบอกเพื่อนๆว่าวันนี้ฉันสำเร็จ นะคะเหมือนที่เขาบอกค่ะตัวอย่างตัวอย่างคือนะคะครูที่ดีที่สุดวันนี้เราต้องทำให้องค์กรเราเห็นค่ะเราต้องทำให้ทีมงานเราเห็นเราต้องอยู่เคียงข้างในการสร้างบรรยากาศนะคะร่วมกันนะคะ ที่เชื่อมั่นว่าทุกคนจะสำเร็จได้อย่างไม่ยากเลย